สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมแม็กจากร้านตกแต่งรถตู้ VIP ยนต์เจริญนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปพบกับการตกแต่งในสไตล์ VIP ที่มีชื่อเสียงของที่ร้าน รับรองว่าจะได้ข้อมูลกันอย่างจุใจเลยครับ เชิญเลยครับ ก่อนที่ผมจะพูดถึงการตกแต่งรถตู้นะครับ ผมอยากจะประชาสัมพันธ์ให้ท่านผู้ชมที่สนใจทราบเกี่ยวกับมาตรฐานของร้านเราด้วยสักนิดนึง เมื่อต้นปีที่ผ่านมาร้านเราได้มีการปรับปรุงมาตรฐานใหม่เพื่อความสะดวกสบายและความปลอดภัยของรถของลูกค้ามากขึ้น อย่างแรกก็คือการตกแต่งออฟฟิศใหม่ที่มีขนาดกว้างขึ้น เพิ่มห้องรับรองลูกค้าที่พร้อมด้วยอุปกรณ์ต่างๆ ทั้งแอร์ ทีวี อินเทอร์เน็ต เบาะนวดไฟฟ้า พร้อมทั้งห้องประชุมด้วยครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าทุกท่าน นอกจากนี้สถานที่ผลิตก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยเล็กน้อยเช่นกัน เพื่อให้ลายผลิตเต็มไปด้วยประสิทธิภาพ และป้องกันรอยขีดข่วนหรืออุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวรถได้มากขึ้นด้วยครับ ครับสำหรับร้านยนต์เจริญนะครับ ก็มีบริการให้ลูกค้าตั้งแต่ซื้อรถ ตกแต่งภายใน ตกแต่งภายนอก พร้อมส่งถึงมือลูกค้าเลยครับ เรียกได้ว่าครบวงจรเลยครับ การตกแต่งรถตู้ VIP ของที่ร้านเราก็เรียกได้ว่าครบวงจรแล้วครับ ทั้งภายในและภายนอก ที่คัดสรรคุณภาพมาเป็นอย่างดี หลังคาที่ออกแบบให้ใช้ได้จริง และรองรับความต้องการของลูกค้าหลากหลายประเภท ทั้งกลุ่มที่ใช้งานในครอบครัว กลุ่มที่ใช้งานรับจ้าง หรือสำหรับผู้บริหาร จนกระทั่งกลุ่มวัยรุ่นที่ชื่นชอบในการตกแต่งรถตู้อย่างมีสไตล์ ก็สามารถเลือกใช้งานได้ นอกจากหลังคาที่เป็นที่โดดเด่นแล้ว แอร์ที่รับประกันคุณภาพความเย็นที่สร้างชื่อเสียงให้กับร้านเราว่าเย็นที่สุดในเมืองไทย เบาะนั่งที่สวยและนั่งสบาย เครื่องเสียงที่มีคุณภาพและรับประกันตลอดอายุการใช้งาน พร้อมทั้งอ c เซสซอรี่ต่างๆ ที่เพิ่มความหรูให้กับตัวรถ เช่นหน้าปัดลายไม้ ตลอดจนชุดแต่งรอบคันที่เป็นพลาสติก ABS อย่างดีที่มีความทนทาน และยังเพิ่มความเป็น VIP ให้กับตัวรถด้วยครับ นอกจากรถตู้ที่เป็นที่นิยมแล้ว ทางร้านได้ออกแบบภายในรถตู้ชนิดพิเศษ ที่ใช้สำหรับผู้บริหารคันแรกของเมืองไทย หรือที่ตลาดรู้จักกันในชื่อว่า Venturi สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการตกแต่งรถ VIP และไม่ชอบขับรถคันใหญ่โตมากนัก ต้องดูคันนี้เลยครับ หลังคา VIP ที่เป็นสไตล์ใหม่ทั้งหมดที่ไม่เคยมีมาก่อน พร้อมทั้งแอร์ที่ปรับปรุงสูตรและอุปกรณ์ตกแต่งมากมายครับ ครับนอกจากที่นี่แล้วร้านยนต์เจริญของเราก็ยังมีโครงการขยายสาขาไปยังที่อื่นๆอีก เช่นสาขาชลบุรีที่เราจะพากันไปดูนะครับ ครับและนี่ก็เป็นสาขาชลบุรีนะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนเลี่ยงเมืองชลบุรีติดกับทางเข้า Global House เลยนะครับ ซึ่งสาขานี้ก็จะให้บริการลูกค้าที่ต้องการซื้อรถตู้ป้ายแดงพร้อมตกแต่ง และรถตู้มือสองพร้อมตกแต่งด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังให้บริการสำหรับผู้ที่ต้องการนำรถตู้มาแต่งด้วยเช่นกัน ซึ่งสินค้าที่นี่ก็จะได้รับมาตรฐานเดียวกันกับสาขาใหญ่นะครับผม ครับ และนอกจากนี้ทางร้านยนต์เจริญกำลังจะเปิดสาขาที่ 3 บนถนนศรีนครินทร์ติดกับทางลงทางด่วนวงแหวนกาญจนาภิเษกอีกด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจติดต่อก็สามารถติดต่อได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ 02-701-8686 และเบอร์โทรศัพท์ 089-779-4991 ครับ นอกจากนี้ยังสามารถค้นหาข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ยนต์เจริญ .com และ Facebook/ ยนต์เจริญ .com ด้วยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามชมครับ ทางร้านมีความยินดีให้บริการทุกๆท่านเลยครับ สวัสดีครับ